สี่ใบ
ห้า
นับยังไงวะ
มีคนหนึ่ง จะโอนเลยปะยังไม่ได้โอนเลย
ได้พี่
โอเคครับ
Thank you.
ตอนนี้อยู่กับผมและทีมงาน ใจมันในงานโปรเก
Okay, the next song is a very strong one and we're in Dream Theater or Moses T-shirt here, so maybe you will like it.
เซอร์ครับไอ้ซุงวันนี้ ก็คือวันนี้เรามา พาน้องมา เที่ยวงานโปรเกเซอร์ต้อนรับสมาชิก ใหม่
And this is called Dawn.
นี่คือซุงจะมาเป็นครีเอทีฟ
It's from our first E P.
ทำงาน ต่างๆให้เรา
Hope you like it.
แล้วก็จะตะลุยไปกับเราด้วย
ครับฝากตัวด้วยครับ
เป็นไงวันนี้ งานแรกมาก็เจอโปรเกเซอร์
น่ารักครับมือเบสน่ารัก
วงอะไรมึงรู้อ่ะ
ไม่รู้อะ
แต่วันนี้โปรเกเซอร์จัดที่มิลาเซล่าเขาใหญ่นะครับ ผมบอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก บอกเลยเดี๋ยววันนี้เราจัดเต็มตั้งแต่ช่วงเย็นหัวค่ำไปยันดึกเลย ภารกิจของซุงวันนี้ต้องเมา
เมา เมา
โดยโดยวิธีไหนก็ได้
เมาอะไรก็ได้ไม่รู้ แต่เมาแน่กูบอกเลย เดี๋ยวหาข้าวกินกันก่อน
เท่าไหร่ครับ
So please
กินแม่งหน้าซุ้มเลย
enjoy, and we are T F A P. Next one is a cover song
อืมเยี่ย
from one of the band very special to us.
ร้อนเลย ร้อน
The band is called
อร่อยว่ะ
Maybe She Will, and the song is with.
เธอบอกว่าเป็น introvert เฮียเขาฟังงานเขาฟังเด็กแนว สวัสดีครับเหนื่อยไหมจ้าน้องออย
นี่น้องออย
ออยกินข้าวยัง
กิน
ถ่ายคอนเทนต์เลยมึงถ่ายดนตรีกันถ่ายแต่ผู้หญิงไงมึงอ่ะเวลามึงถ่ายคอนเทนต์มึงถ่ายกับดนตรีดิมึงจะถ่ายแต่ผู้หญิงทำไมอ่ะ
เฟรม มึงฟังเอ็งนี่งานอะไรเนี่ยพี่ฤทธิ์
งานช้างสุรินทร์ไงไม่เคยมาเหรอไอ้เหี้ยงานช้าง
โอ้ฝนตกแล้ว
เขาไปเขาใหญ่ไม่ได้มางานนี้
อะไรไหมคะ
กินข้าวยัง
ยังค่ะ
เป็นแฟนกันปะ
มันมันมันเกี่ยวอะไรกับคำประโยคก่อนหน้านี้
ก็ขอ ขอจุ๊บเม่งเห็นอะไรปะล่ะ
เอ๊ะ
น้องน้องนี่น้อง
โอ๊ยฝนตก
ตอนนี้ฝนตกเดี๋ยวเราหลบฝนนะกี้บอกอันนี้เดินขึ้นออกข้างบนกลับห้องพักเราได้นะเดี๋ยวดูกี้พามาบ้านใครเนี่ยเฮีย
เออถูกแล้ว
นั่งได้ไหมจ๊ะ
โอเค
ก็ดี ยังไงนะไอ้ post rock นี่มันยังไงนะนี่เดี๋ยวความรู้จากครีเอทีฟใหม่เรานะครับ
<laughs> อันนี้ที่ผมรู้คร่าวๆมันจะประมาณว่า experimental เนี่ยมันคือดนตรีที่คนเขาทดลองกัน แล้วมันคือการจับรวมสิ่งที่ทดลองมารวมกัน อันนี้ถ้าใครรู้เนี่ยก็สามารถบอกเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
คือเราก็ไม่ใช่สายนี้แต่ว่าเรา support support วงการอยู่แล้ว ก็มากูเอาหมด
งานนี้ชื่องานอะไรนะ
เขาใหญ่เซต
โปรเกเตอร์ไอ้เหี้ย
เอาพี่เล่นต่อ
โปรเกเตอร์บรรยากาศดีๆตอนนี้ก็เมื่อกี้พอดีฝนลงเม็ดเราแอบไปฮะนี่ออกมาใหม่ละเวทีก็ไม่ยอมนะเขากางเต็นท์เดี๋ยวเขาเล่นกันในเต็นท์บนเวทีอย่างเงี้ยแหละก็เดี๋ยวรอดูว่าวงดนตรีเห็นว่ามาจากไต้หวันมาจากญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเออแต่กูไม่ค่อยรู้จักหรอกอย่างที่บอกก็มามั่วๆมากินข้องกินข้าว ดูสาวอะไรเงี้ย ไม่ค่อยสบายด้วยไม่มีแรงเล่นเอาเป็นว่าเดี๋ยวดูกันว่าบรรยากาศคืนนี้จะเป็นยังไงแล้วจะได้ขึ้นยานหรือเปล่า
เนี่ย ขึ้นยานนี้ไปก่อนว่า
ใน ดี เอ็ม อ๋อ ไอ จี อ่ะผู้หญิงประมาณห้าคนแล้วก็เมื่อคืนเมามากเมื่อคืนเมามากเหมือน copy paste copy paste แล้วก็น้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหนอยู่ไหนเหงาไหมเหงาไหมเหงาไหมพี่ก็เหงาก็เหงาก็เหงา
พี่เหงา
เนี่ย คือการแค่ตอบกลับอาร์ตี้ปุ๊บคนนั้นโดน
โดนโดนอะไรโดนอะไร
ประมาณนั้นมึงเหมือน เย็ด
แล้วแล้วผมอยากผมอยาก
อยากอะไรอยากสูบกัญชา
อยากแบบได้สมุนไพรอ่ะ เออ ผมไม่ได้เตรียมมาต้องใครเป็นเอเจนต์เอเจนต์
ใครมีกัญชาให้อาร์ตี้สูบบ้างครับ ทุกคนครับทุกคนในพื้นที่นี้มีใครมีกัญชาแบ่งอาร์ตี้บ้างครับ
น่าดีผมหาไม่ได้ไอหมูไม่มา
นู่นมีเป็นกิโลเลยป่ะจะพาไปป่ะ
อ่าเขาบอกในเต็นท์เนี่ยเฮียไป
มันเป็นดี เอ็ม ที มันเป็นแบบเพื่อศึกษาเรื่องจิตวิญญาณทริปละสิบนาทีมึงลองดูแล้วชีวิตมึงจะเปลี่ยนไป
ในเต็นท์นี้เหรอ
ใช่
อันนี้เป็น feel แบบ shaman พี่ ขอเซตอีกแป๊บนึง
ได้กี่นาที
ขอให้มันพร้อมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะข้างในมันจะมีไฟด้วยครับ
เดี๋ยวมีไฟด้วยอ้าวเดี๋ยวรอดู
ขอสักยี่สิบนาทีแล้วกัน
ได้
เดี๋ยวผมเรียก shaman ตัวจริงมาก่อนพี่บูมพี่บูม
ชาแบนชาแบนหมอผีเหรอ
พี่
หมอผีใช่ครับใช่
ดูดูนี่ในสักลินนี่ว่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไอชิง
นี่นี่
พี่พี่
ชิง
shaman เรา
กะทิ
ชิง
ไม่ใช่ชิงดิพี่นรสิงห์
นรสิงห์
นรสิงห์
นี่พี่บูมนี่คือ shaman พี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เขาจะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาขอความรู้ในเต็นท์
พี่ที่ที่เต้นเต้นเก่งๆฮะขอดูได้ไหมพี่
เออเต็นท์นะใส่ ใส่บิกินี่ปะเนี่ย
ไม่ได้ใส่
เห็นกล้องไม่ได้เห็นกล้องไม่ได้
ไม่ได้ใส่
นักแสดงเข้าสิงเลยจริงปะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราปาร์ตี้กันในนี้
อ่าอันนี้คือพี่ต้องคุยกันนี่เลย
คืนนี้
shaman
เออเต้นให้ดูได้ไหม
ที่สุด
อ่าไปดิผมสู้ตายอยู่แล้ว
ให้ให้ให้หนึ่งหลุมใหญ่ๆเลย
อุ้ยใหญ่เลยเหรอหนึ่งบ้องอะ
คือเราจะเซตที่เนี่ยเหมือนอินเดียแดงพี่
เอาเลยไหมอะ
อินเดียแดงเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวรอให้เขา set up ก่อนเดี๋ยวผมมาใช้บริการ
ปิดอะไรให้มันหน่อย ไม่ใส่บิกินี่จริงเหรอ
ไม่ใส่
จะเอาชุดเต้นเลยนะ เท่มากครับสุดยอดเลย
เดี๋ยวมาเจอกัน
แล้วเวลาที่เจอกันนะครับเขาจะไม่สวัสดีกันเขาจะเบ่งกล้ามใส่กันอย่างนี้ ส่งเสียงให้เพจยูเลยครับผม แกไม่รอดแน่
รอบหน้ามาชิวๆหน้าเวทีได้
ได้พี่
ได้
ได้เลยขอบคุณครับ
work ได้ฮะ
จัดไป
จัดไปฮะ
เขาเปิดไฟม่วงนะ
ไปดิไปดิ
เราเราเราทำคอนเทนต์ไปทีละ
มีเสียงน้ำบุ๋งบุ๋งด้วย
ของพระเอกมันชื่ออะไรนะ
มีแบบไอ้นี่ข้างบนด้วย
ก็นึกว่าเสียงอะไร เข้ามาดูครับ
ขอเท้าหน่อยนะ
มีอะไรกันครับ สัมภาษณ์นี่เหรอ มาหาอะไรกันจ๊ะสองสาว
ฟ้องนะฟ้องนะ
รอกินข้าวเช้าอ่ะมึงกินอะไรกูสั่งให้มึงแล้วอ่ะไข่ไข่อ่ะได้ปะ
อากาศยามเช้าไงครับ
หนาวครับหายใจไม่ออกอ่ะ
เฉยๆว่า
เมื่อคืนเป็นไงทำไมทำไมเมื่อคืนปิดคลิปเร็ว
ก็พี่ไม่ไหว
ใช่เหรอมึงเหงื่อแตกเลยควาย
อากาศร้อนเหรอ
อากาศร้อนเขาใหญ่อะ หน้าร้อน
โอเคคุณได้อะไรบ้างจากการมาเทศกาลงานดนตรี post rock ของประเทศไทยครับ
สนุกครับสนุกไปเจอก็ลองฟังดนตรีใหม่ๆแล้วก็ได้รับวัฒนธรรมเขามาตอนแรกอะซุงเห็น mosh pit แค่ในวงแบบพวก metal อะไรอย่างงี้แล้วทีเนี้ยพอมาฟัง shoegaze อะจริงๆเขามีการ mosh pit เหมือนกันก็ได้ไปลองเล่นกับพี่ๆเขาก็สนุกดี
ตอนมึงเคยมางานแบบนี้ปะ
ไม่เคยเลยครับ
มาครั้งแรกแบบเป็นไงบ้าง
สนุกสนุกสถานที่จัดงานดีบรรยากาศดีแบบว่าผู้คนเขาผู้คนในนั้นนะคือ culture ทุกคนทำในสิ่งที่แบบเหมือนกันหมดสิ่งที่ชอบเหมือนกันเนี้ยมันเป็นบรรยากาศที่ดี
กี้อะ
ผมว่ามันมันน่าน่าทึ่งนะที่แบบว่าคนคนหนึงจะแบบมีคน respect เยอะขนาดเนี้ย
พูดถึงพี่ลิดใช่ไหม
ใช่พูดถึงพี่ลิดไม่รู้อ่ะคนพวกเนี้ยที่มางานเนี้ยเขาตาม support งานอื่นพี่ลิดขนาดไหนนะแต่ว่างานแบบเนี้ยแล้วแล้วเขามากันเยอะขนาดเนี้ยก็แปลกใจเหมือนกันนะ
เขาเรียกว่างานมันตรงสายด้วยแหละ ตรงแบบ target ไอ้นี่ดีกว่าคนที่ไม่ค่อยได้เที่ยวงานดนตรีที่อะไรเลยเน้นจีบ
เฉพาะกลุ่มไปเลย
อ่า
สาว
ก็ส่วนตัวก็เพิ่งเคยมางานนี้ครั้งแรกผมว่าก็สนุกดีนะได้มิตรภาพใหม่ๆด้วยได้เจอผู้คนใหม่ๆใช่
เป็นแนวเพลงใหม่ๆ
มันเจอสายตรวจปะ
นะ
เจอสายตรวจปะ
โอ้โห หนักอยู่
ไอ้เหี้ยเด็กไอเด็กขี้กุเรื่อง
อาจูแกอามาอาจูมาครั้งที่สอง
ครั้งที่สองก็ก็เคยบอกไว้แล้วก็แบบงานที่แล้วใช่ไหมก็สนุกเพราะว่าบรรยากาศที่นั่นอ่ะมันก็เย็นหรืออะไรเงี้ยเออก็
งานที่แล้วที่สุพรรณ
ใช่ก็เลยเดี๋ยวจะชวนคนในทีมงานหรือเพื่อนๆมาอีกเพราะอยากให้มันมาแบบลองฟังเพลงอะไรแบบนี้ดูมันเป็นแนวนะคนไม่ต้องร้องอ่ะเออมันมีแต่ดนตรีอะไรอย่างงี้ไงที่เขาไว้ในหนังหรืออะไรอย่างงี้ปะ
จริงๆมันประกอบหนังประกอบ ในอะไรได้หลายๆอย่างเหมือนกันนะ
แล้วก็เหมือนว่าล่าสุดที่ฟังมาเนี่ยปกติจะเห็นเขาเอาดนตรีกีตาร์อะไรมาเล่นใช่ไหมแต่เนี้ยมันเหมือนเขาเอาเสียงพิณมาผสมผสานด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบวงต่างประเทศก็มาฟังนะเนาะมันก็เหมือนแบบได้เผยแพร่ด้วย
เหมือนแบบ บางทีจะมีแบบเหมือน lip sync บ้าง
มันก็เป็นการร้องเบาๆอ่ะ
เอื้อนๆนะนะ
เอื้อนๆนะ
ก็แบบเอ
ใส่ทำนองอะไรเงี้ย
อ กินข้าวเออแค่นั้นอ่ะมันแค่นั้นอ่ะ
ใช่เขามีทำ
มันแค่นั้นอ่ะแล้วก็ฟังดนตรีก็ก็สนุกดีกับข้าวก็อร่อยด้วยนี่แล้วมันมีนี่ตอนที่ผมเห็นอ่ะไอ้ที่เขาวิ่งเข้าไปกระแทกกระแทกกันเขาเรียกว่าอะไรนะ
มอชพิท
เออผมก็ส่งพี่ไปไงบอกว่าเฮ้ยเอาเอาเอาภาพหน่อยเอาคลิปหน่อยไง
กูอยากไอ้นี่อยู่แล้วจริงๆอยากให้พวกมึงทุกคนแบบเข้าไปม่วนเลย
เออ ผมก็บอกว่าไอ้ซุงไปมันจะได้มีคลิปมันจะได้แบบคลิปมันจะได้น่าสนุกหน่อยไอ้ซุงก็ไปถึงเลยแม่งก็มองพักเดียวแม่งเปิดเลยแม่งตัวเปิดเลยแม่งวิ่งเข้าไปเออแม่งวิ่งไปกระแทกเขาเลยเว้ย
แล้วมันกระแทกอะไรที่ตัวอย่างใหญ่อะ
เออแล้วมันกระแทกตัวใหญ่แล้วมันโดนกระแทกคือไม่ปึ้งมันโดนกระแทกแม่งหลุดไปวงกระเด็นอ่ะพอมันหลุดไปแล้วใช่ป่ะเขาก็แบบเฮ้ยน้องเอาต่อดิน้องเอาต่อดิ
บอกว่าจริงๆแล้วงานพวกนี้มันก็จะบอกว่าไม่ได้ไม่ได้สนับสนุนนะแต่ว่าแอบรู้สึกว่าแบบเฮียสมุนไพรอ่ะ แม่งทำให้เราแบบสังเคราะห์เสียงดนตรีได้ดีขึ้นและอะไรสายตรวจอะไรมึงมีปะ
ไม่อยากให้เราจริงๆใช่ไหมล่ะก็คือ
เราเราไว้ก่อน
ก็คือผมอะนั่งเฉยๆอย่างนี้แหละผมก็ยิ้มแล้วผมก็แบบไม่อยากพูดอะไรแล้วอะทีนี้พี่มีพี่คนนึงอะเขาเข้ามาแล้วทรงเขาก็แบบเสื้อกั๊ก
ตรวจอ่ะ
หน่อยอะไรเงี้ยมันไม่เชิงสายตัวแบบ
แล้วหัวเขาแบบทรงมันได้อ่ะ
ผมสั้นเหรอเออ
เออ
สั้นนะ
ไรเบก็นั่งข้างๆใช่ไหมมันก็บอกจูกูจำได้คนเนี้ยนักสืบนักสืบแล้วหน้าเฮียเบสมันอยู่แบบ นักสืบนักสืบหน้ามันอยู่เงี้ยจูนักสืบกูจำได้กูบอกอู้ไม่มีอะไรหรอกเบสเขาเขาจัดการเรียบร้อยแล้วพักเดียวพี่ตี้
จริงอ่ะ
สืบพี่ตี้ก็อยู่ดีๆพูดมาเฮ้ยกูว่าไปดูดนตรีดีกว่าปะใช่เหรอวะไอเบส
แล้วพี่ตี้เดินไวจัดอ่ะกูเดินไม่ทันนะ
มัน แล้วคือแบบ
คือแต่แต่เราใช้กัญชากันไงมันไม่ได้ผิดอะไร
แม่งก็ ก็ใช่ไงก็ไม่รู้อ่ะ
แต่มึงแบบตื่นตูมไหม
ผมไม่ได้ตื่นคือพี่เขาถามว่าเริ่มกันยังครับเริ่มกันยังไอเบสตื่นแล้วไอเบสแล้วผมก็ยิ้มเงี้ย ผมก็ไม่รู้อ่ะแล้วเขาถามอีกรอบอ่ะเริ่มกันยังครับผมบอกอ๋อพอดีเขาเริ่มกันตั้งนานแล้วครับใช้อะไรกันทำไมอาการเป็นแบบนี้ไอเบสไอเบสก็อยู่ดีๆเลยเชี่ยนักสืบนักสืบนักสืบผมก็แบบไอเชี่ยแล้วจังหวะเนี้ย moment เนี้ยอยู่ดีๆทุกคนพูดอย่างนี้หมดเลยแบบไอเบสนักสืบพี่ตี้ไปดูดนตรีพักเดียวต้นเดินเข้ามาเฮ้ยพี่ไปดูดนตรีกันดีกว่าผมแบบไอ้เชี่ยมันสามคนแล้วนะเว้ยแล้วแบบเหมือนพี่กี้ก็บอกด้วยอ่ะพี่กี้ก็บอกเออ เหมือนจำหน้าได้อะไรเงี้ยตีแม่งแม่งลุกขึ้นไปไก่ซุงก่อนเลยแล้วคือกูขาหักอ่ะกูต้องนั่งใส่รองเท้าเงี้ยไอ้หนามแม่งก็ตามมือเงี้ยกูก็ต้องอดทนอ่ะแบบเฮ้ยเมื่อไหร่รองเท้าจะเสร็จวะเมื่อไหร่รองเท้าจะเสร็จพวกแม่งเดินไปถึงนู่นแล้วแบบตอนนั้นสมองแม่งคิดว่าแค่แบบเหี้ยถ้ากูโดนจับกูโดนคนเดียวไอ้เหี้ยกูโดนคนเดียวแล้วผมหันหลังไปอ้าวเหี้ยพี่กี้เพิ่งลุกนี่หว่าไอ้เหี้ยไงก็โดนสองคนอะไร เออแต่ว่าตอนนั้นมันก็แบบเริ่มไม่ไหวแล้วไงเริ่มแบบทรงตัวไม่ได้ละแล้วขอเข้าไปนอนตอนนั้นเหมือนแบบร่างแม่งจะเหลวอ่ะ
ภารกิจทรงหนึ่งเมา
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ว
เมาง่ายมากเลย
ง่ายเลย
อะไรที่มานิ่งๆเบียร์ไม่กินไม่อะไรเก็บควันเขาไปสองที
หาย
หายเลย
สติหาย
ซุงไปด้วยได้แต่ลากซุงไปด้วยแล้วเลยเงี้ยไอ้เหี้ย
ขาไม่ไหวแล้ว
สำหรับผมแม่งงาน post rock ก็เป็น feel แบบผมมาเรามาครั้งที่สองแล้วผมชอบบรรยากาศชอบผู้คนที่แบบว่าชอบอะไรเหมือนเหมือนกันมารวมตัวกันแต่พูดกันตรงๆอ่ะพวกเราไม่ได้ฟังเพลงแนวนี้เลย
ใช่
แล้วงานแบบเนี้ยเอาพูดตรงๆมันเป็นงานเที่ยวแบบมาฟังดนตรีจริงๆนะเว้ยถ้าบอกหวังมามองสาวแบบว่า
ไม่มี
เหี้ยสาวสวยจีบสาวเนี่ย
แต่สาวก็สวยจริงถ้างานแบบเนี้ยสวยจริง
สวยจริง แต่มาเอาผัวไง
แบบอ้าวมันก็มีบ้างที่ไม่ได้มากับแฟนหรืออะไรเงี้ย
มันก็มีเด็กแนวอ่ะเออ
แต่ว่าแต่งตัวแต่งตัวเก่งมากแต่งตัวเก่งมาก
เออมันก็มีแต่ว่าถ้าแบบจะมา feel ม่วนๆจีบสาวอ่ะไม่ใช่งานนี้ไม่ใช่ที่นี่แต่ว่าบรรยากาศดีเมื่อวานไปถามเขามาว่า post rock คืออะไรเขาบอกว่ามันเป็นร็อกแบบใหม่เหมือน soul ดนตรี soul ก็มี neo soul ฮิปฮอปมี new school old school เป็นร็อกขบถแบบอะไรที่เขาว่าร็อกต้องเล่นแบบนี้ กูจะเล่นอีกแบบนึงนึกออกป่ะดนตรีจะขึ้นอย่างนี้งี้กูจะแบบอีกแบบนึงกลองจะอย่างนี้กูจะอีกแบบนึงแต่ว่าข้อมูลผมไม่ชัวร์มาแนะนำมาคอมเมนต์กันได้สำหรับผมก็คือแบบคนไม่ไม่เคยรู้ไม่รู้จัก post rock อะไรเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่านี่ก็คือครั้งแรกๆอ่ะถือว่าเป็นครั้งแรกๆอยู่งานโปรเกเซอร์เขาอาจจะจัดปีนี้แล้วก็เบรกไปเจอกันอีกสองปีข้างหน้า
แต่ว่าจะมีงานอื่นใน
ของมหาเฮีย Tonight
ของมหาเฮียทูไนท์ก็ติดตามได้
ติดตามกันด้วยแล้วก็งานเนี้ยถ้าจะมาหวังแบบถ่ายรูป backdrop สวยๆเงี้ยไม่พี่ฤทธิ์แม่งบอกว่าเด็กแนวเขาไม่ถ่ายรูปกัน
ดนตรีล้วนๆ
เด็กแนวเขาไม่มาแบบ act ถ่ายรูปเขามาฟังใช้หูอย่างเดียวโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปเที่ยวไปตะลุยเปิดโลกกันที่ไหนก็ติดตามกันด้วยไป
บ๊ายบาย